สวัสดีครับน็อตครับอยู่เกม Sword of Convallaria นะครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมอันนี้นะครับ Freshly Chosen ครับกิจกรรมกาชาครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีที่ไม่ได้เติมเงินลงในเกมนะครับ ก็ฟังคลิปนี้เพลินๆได้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่า กิจกรรมนี้นะครับต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นนะครับ ก็คือไอเนี่ย Astral Gem อันนี้ครับใช้ประมาณ 980 ครับ ถ้าว่ากันที่ราคานะครับ ให้พูดกันตรงๆเลยคือราคาค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ถ้าเกิดเรามองแง่ที่ว่าเราเติมแก้ว 180 เนี่ย แล้วเราได้ตัวละครแรลุงตัวหนึ่งเนี่ยครับ มันคุ้มนะ แต่ว่าความคุ้มค่าของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันครับ ตรงที่ว่า ก่อนอื่นนะครับ กิจกรรม Freshly Chosen นะครับมันให้เราเลือก 1 ใน 6 เซตอันนี้ครับ ก็คือจะมีเซต Dawn of Iria อะไรพวกนี้ครับ โดยแต่ละเซตนะครับก็จะมีตัวละครต่างกันไปครับ แล้วความพิเศษของตู้นี้ก็คือเวลาที่เราเลือกเซตนี้แล้วเราก็กดสุ่มนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติผมเลือกเซตที่2นะครับแล้วกดสุ่มนะครับ ในเคสเซตที่2ครับก็คือผมมีตัวละคร 5 ตัวแล้วไม่มีทีม Meteor นะครับ ถ้าเกิดผมเลือกเซตที่2แล้วผมกดสุ่มไปนะครับ ตัวละครที่ออกจะเป็นทีม Meteor แน่นอนครับ ตัวหนึ่งเลย ความพิเศษของไอ้ Freshly Chosen ก็คือมันจะทำการล็อกหัวตัวละครที่คุณไม่มีก่อนครับ อย่างเช่นเคสผมไม่มีทีม Meteor มันก็จะออกทีม Meteor ให้ครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละคร 2 ตัวขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นเคสของผมเกี่ยวกับไอเซตที่ 5 นะครับ มันก็จะทำการสุ่มครับ เพราะงั้นตอนกดไปก็จะสุ่มออกไม่ก็ฟลาเวียก็อาฟราครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีครบทุกตัวแล้วอย่างเช่นเซต1ผมมีครบทุกตัวนะครับ เวลาที่กดสุ่มไปนะครับ มันจะสุ่ม1ใน 6 ตัวให้ครับ เพราะงั้นเนี่ย ไอ้ Freshly Chosen เนี่ยความคุ้มค่ามันจะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยขาดตัวละครตัวอะไรไปครับในแต่ละเซตครับ ถ้าเกิดคุณขาดตัวละครเก่งๆใน1เซตในเซตหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเคสผมที่ขาด เนี่ยฟลาเวียกับอาฟราที่เป็นตัวละครที่ก็เก่งระดับหนึ่งครับ ถ้าเกิดผมอยากได้ฟลาเวียกับอาฟราด้วยเนี่ย ถ้าผมกดเติมอันเนี้ยถือว่าคุ้มมากนะ ก็คือคุณกด 980 เนี่ย เติมไป 980 Astral Gem เนี่ย แล้วคุณก็ได้ตัวละครที่คุณอยากได้ 1 ตัวฟรีๆนะครับ อันเนี้ยคุ้ม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีตัวละครล็อกหัวเยอะครับ อย่างเช่น สมมุตินะครับ สมมุติคุณอยากได้อีเลนาออฟคอร์เรียครับ แต่ว่าคุณดันไม่มีตัวละครที่อยู่ในนี้เลยสักตัวนะครับ คราวนี้แหละจะเริ่มไม่คุ้มแล้ว เพราะว่า มันต้องสุ่ม1ใน6อะครับที่จะออกครับ1ใน6อะโอกาสมันได้แค่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ อันนี้แหละครับคือความไม่คุ้มฮะ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยผมมองว่าสำหรับคนที่จะเติมนะครับ คุณควรจะเช็คก่อนนะครับ ว่าคุณอยากได้ตัวอะไรครับ แล้วถ้าเกิดไอตัวละครที่คุณอยากได้นะครับ มันอยู่ในเซตที่คุณมีตัวละครที่แบบ ตัด choice ที่จะออกได้เยอะเลยเยอะนะครับ คุณก็สามารถกดได้ครับ แล้วมันจะคุ้มเลยแบบนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้อยากได้ตัวละครนั้นนะครับ หรืออยากได้ตัวละครนั้น แต่ว่าไอ้ตัวละครที่มันอยู่ในเซตนั้นนะครับ มันไม่มีเยอะเกินไปครับ แล้วมันสุ่มเยอะเกินครับ ผมก็จะมองว่าไม่คุ้มนะตรงนี้ เพราะงั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับว่า เซตไหนจะคุ้มหรือไม่คุ้มครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้มาพูดอะไรเยอะหรอกครับผมแค่จะมาอัปเดตนะครับว่าตัวละครในแต่ละเซตเนี่ยถ้าเกิดเรามองในแง่ภาพรวมเนี่ยตอนนี้เซตไหนมันดีสุดครับ เราจะเริ่มจากเซตที่ 1 ก่อนนะครับแล้วกันนะครับเซตเนี้ยดีสุดแล้วเพราะว่าตัวละครในเซตนี้มันเทพมากครับโดยเฉพาะอีนาน่า of Convallaria ครับที่เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ ในเซต Dawn of Iria นะครับเซตที่1เนี่ยถ้าตัดดัตเทเลียนทิ้งไปนะครับที่เหลือถือว่าโอเคหมดเลยนะครับซาเฟียเนี่ย ถ้าเทียบกับตอนที่นางเข้าเกมใหม่ๆก็ถือว่าอ่อนความนิยมลดลงไปเยอะแล้วครับตัวละครตัวเนี้ย แต่ก็ยังเก่งอยู่ดีครับยังคงเป็นตัวละครล่อตีที่ดีเสมอมาด้วย skill หลบนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวละครสาย support DPS ที่ดีครับทำการแปะ Hangman Mask เสร็จแล้วก็ทำให้ตัวละครที่ตี Hangman Mask มาตีแรงขึ้นครับ แถมระเบิด damage ของนางก็ยังถือว่าแรงนะแถมล่าสุดเนี่ยมี skill SP เข้ามาเลยทำให้นางสามารถตีปกติแล้วล่อให้เพื่อนร่วมทีมช่วยกันตีได้ครับ อีนาน่าร่างปกติ ยังคงเป็นตัวละคร healer ที่ยังเก่งมากในเกมยังอยู่เหมือนเดิมครับเพราะว่ายังมีลูกเล่นที่ตัวละคร heal ตัวอื่นทำไม่ได้ครับก็คือการเพิ่ม turn นะครับยังเป็นลูกเล่นที่ดีอยู่เหมือนเดิมครับตัวนี้ รุดฟิต debuffer ที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ครับแค่ยืนเฉยๆก็สามารถสร้างความมะเร็งให้ศัตรูได้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการแปะ DoT หรือแปะลดพลังป้องกันอะไรทั้งหลายครับยังเก่งเสมอนะตัวนี้แถมตัวนี้มีออร่าฝั่ง Alacrity ด้วยซึ่งสามารถเอาไปเปิดทีมได้ครับ ไอซะ defender ที่ตีแรงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครแท้งที่สามารถแท้งตัวละคร1ตัวได้อย่าง ดีมากเลยตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวนี้มีออร่าฝั่ง Fortitude ด้วยฝั่ง Fortitude เนี่ยตัวละครเก่งๆค่อนข้างจะเยอะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็ถือว่าเก่งมากเหมือนกันครับ เอียนาอพอลเรียตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ครับสามารถทำได้แทบทุกอย่างในเกมครับยกเว้นทำไม่ได้อย่างเดียวคือการแทงครับแต่ที่เหลือมันทำได้หมดเลยนะ เซตเนี้ยดีสุดเลยเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่มองดาทาเลียนเนี่ยอีก5ตัวนี้ถือว่าโอเคหมดเลยนะโดยเฉพาะฟิตไอซะแล้วก็อีนาน่า ออฟคอเรียนะครับ3ตัวนี้เก่งมากครับ ส่วนดาทาเลียนนะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคมมากนะครับตอนนี้เพราะว่าดาทาเลียนตอนนี้โดน creep หมดแล้วครับจุดยืนอย่างเดียวที่เจ้าตัวมีก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วครับก็คือตัวละครตัวนี้มีออร่าฝั่งอีเลียครับซึ่งตอนนี้อินาคอเรียก็มีออร่าฝั่งอีเลียเหมือนกันครับเพราะฉะนั้น ดาทาเลียน ทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ถ้าได้ตัวนี้มานี่คือซวยครับ ต่อไปเซตที่2นะครับ Radiance and Balance ครับเซตนี้เนี่ยมองภาพรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครที่อยู่ในเซตนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เริ่มจาก Hasna นะครับ Hasna เนี่ยเป็นตัวละคร single target damage เวทนะครับซึ่งล่าสุดได้ Essential Skill ส่วนตัวของตัวเองไปนะครับทำให้เจ้าตัวเก่งระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่น่ากดเท่าไหร่นะครับ คือมันเก่งขึ้นแหละแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวละครที่ควรจะกดมาอยู่ดีครับแถมตอนนี้เนี่ย มันจะมี collab ของ Witcher เข้ามานะครับซึ่งใน collab Witcher เนี่ยมีตัวละคร damage เวทน่าจะ2ตัวครับที่ผมบอกว่าน่าจะเนี่ยเพราะว่าผมไปดูนะว่า skill ของ2ตัวนั้นมันจะออกแนวไหนครับแต่ว่าดูทรงน่าจะตัว damage เวทแหละ2ตัว เพราะงั้นเนี่ยผมว่าไปรอกดตัว collab ดีกว่านะครับ ทีม Meteor ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร damage single target นะครับซึ่งก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถตี knockback ได้เยอะครับทีม Meteor เนี่ยตี knockback เก่งมากนะ skill หลายๆอย่างของพวกนี้มาเป็น knockback ครับทำให้ใน map knockback นะครับทีม Meteor จะเก่งมากๆเลยครับ damage เป้าหมายเดี่ยวก็ถือว่าแรงมากใช้ได้อยู่ครับ ตัวเนี้ยดีอยู่นะในแง่ตัว damage ครับ สมันท่าร่างปกติทำไมถึงไม่ใช่ร่าง Everglow ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสมันท่าร่างปกตินะครับตอนนี้เป็นตัวละคร heal ที่ตกยุคไปนะครับทำได้แค่ heal ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ ตกยุคไปแล้วอะความจริงอะวิธีที่เกมเปิดครับสมันท่าเนี่ยก็โดนเอาไปเปรียบเทียบกับตัว rare ทองบ่อยมากนะครับซึ่งก็น่าสงสารที่ต้องยอมรับตรงๆว่าตัว rare ทองมันใช้ง่ายกว่าครับ ตัวเนี้ยได้คือสวยครับเรียกว่าสวยมากเลยตัวเนี้ย อาคัมเบะตัวละครโคตรเฉพาะทางแล้วก็ต้องจัดทีมเฉพาะทางตามมันครับคืออาคัมเบะเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดใช้ได้ถูกสถานการณ์นะครับตัวนี้จะเก่งมากนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ถูกสถานการณ์นะครับตัวละครตัวนี้มันจะใช้ยากมากๆเลยครับเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งการจัดทีมมากเลยแล้วก็พึ่ง map ที่ต้องใช้เยอะด้วยครับ โฮมาเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในเซตที่2แล้วครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัว support DPS ที่ดีมากๆมี damage ระดับหนึ่งแล้วก็สามารถ support เพื่อนได้ระดับหนึ่งครับ โฮมาจะเก่งเป็นพิเศษในทีมเป้าหมายเดี่ยวนะครับซึ่งจะเล่นคู่กับตัวละคร single target ที่ออก skill บ่อยๆได้เก่งครับอย่างเช่นออกุสหรือทิสตันนะครับ โฮมายังดีสุดในเซตที่2ครับผมยังมองว่าเป็นตัวละครที่ดีอยู่นะได้ก็ถือว่าดีครับ คาริสเป็นตัวละคร AOE เวทครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละคร AOE Damage เวทมันมีตัวเปรียบเทียบค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวมี collab มาเสริมอีกครับ แต่คาริสยังมีลูกเล่นอย่างหนึ่งที่ดีก็คือตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีออร่าฝั่งปาเปาครับสามารถเอาไปเล่นทีมฝั่งปาเปาได้ แล้วก็เดี๋ยวตอนหลังคาริสจะได้ Essential Skill ด้วยนะครับแล้วทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งขึ้นครับ เซตที่2เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยดีนะตรงที่ว่าตัวละครที่น่ากดเนี่ยน่ากดได้เนี่ยมันจะมีแค่โฮมากับทีมเมเทโอครับคาริสเนี่ยกลางๆครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะกดเนี่ย เซตที่3 Song of Freedom and Defense อันนี้ไม่น่ากดสุดๆเลยครับเพราะว่าตัวละครที่อยู่ในตู้นี้เนี่ยแบบโอ้โห เก่ากึกเลยที่เก่าหมดเลยนะครับเนี่ยตัวละครตั้งแต่สมัยเกมเปิดล้วนๆเลยนะครับไม่คุ้มนะครับ โนโนวิวกับลิลี่วิวนะครับโนโนวิวตอนนี้เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีจุดยืนไปแล้วครับนอกจากการเป็นตัวละครแปะ infection ครับตอนนี้ทีมหูแมวค่อนข้างจะเน้นที่ infection เป็นหลักนะครับ โนโนวิวยังมี skill ปาดหมูที่สามารถแปะ infection เป็นวงกว้างได้ครับแต่ปัญหาของเรื่องก็คือถึงนางจะแปะได้เป็นวงกว้างก็เถอะแต่ว่าตัวละครฝั่งนี้เนี่ย เวลาที่มันจะเล่นตัวละคร infection นะครับมันจะเล่นเป้าหมายเดี่ยวกันมากกว่าครับทำให้ถึงแปะหมู่ไปเสร็จเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือตัวละครที่โดนแปะพิเศษ ตัวอื่นนะครับก็แค่ โดน infection กัดนิดหน่อยแค่นั้นเองครับเพราะว่าพวกแก๊งหูแมวมันจะเน้นลุมสกรรมตัวเดียวมากกว่านะครับ ผมเลยมองไม่ค่อยดีตอนนี้ โนโนวิวเนี่ยต้องรอ Ascension Skill มาครับผมเห็น Ascension Skill โนโนวิวแล้วถ้าเกิดได้มาโนโนวิวจะมีจุดดีที่ดีเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ลิลี่วิวตัวละครตัวนี้มีออร่าของฝั่งวิวด้าฝั่งหูแมวนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ล่าสุดได้ Ascension Skill มาเสร็จเลยทำให้ damage ของนางค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับถ้าเกิดทำเงื่อนไขครบนี่ถือว่าแรงมากเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวละครที่ควรจะกดมาอยู่ดีนะ น้องเบลล่าตัวละคร damage เวทตั้งแต่วันแรกที่เข้าเกมนะครับในตั้งแต่ยุคแรกนะครับยุคแรกเบลล่าเป็นตัวละคร damage เวทที่เก่งมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัวละครเปรียบเทียบมันเยอะมากนะครับ damage น้องเบลล่าเนี่ยถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยยังพอสู้ตัวละครยุคนี้ได้อยู่นะแต่ว่า มันก็ไม่ไหวแล้วจริงๆนั่นแหละหลังๆเนี่ยตัวละคร damage เวทแต่ละตัวเนี่ยมันมีลูกเล่นอย่างอื่นนอกจากการทำ damage ด้วยครับเบลล่ามันทำได้แค่ damage นี่ครับมันก็เลยดูไม่ค่อย ดูดีสักเท่าไหร่ในยุคนี้ครับ เอ็ดด้าตัวละครใส่ support แล้วก็ใส่ tactic นะครับเอ็ดด้าจะเก่งมากในทีม damage เวทนะครับเพราะว่าเจ้าตัวมีการปาถังวายครับสามารถเอา combo กับ tactic วอลคอเพื่อจะลดพลังป้องกันเวทของอีกฝ่ายให้เป็นศูนย์ได้ครับ แล้วก็ยังมี skill วางกล่องที่เป็น skill tactic มากๆนะครับสามารถเอาไปเล่นพลิกแพลงได้หลายสถานการณ์ครับ โมโม่ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญในโหมด PVP ครับเพราะว่าโมโม่มี zone alert ที่ แรงมากกว้างมากแล้วก็เจ้าตัวมีลูกเล่นการผลักเข้าผลักออกอีกนะฮะทำให้เป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากครับในโหมด PVP ครับ ส่วนโคโค่ตัวละครที่น่าจะดูดีสุดในตู้นี้แล้วก็คือตัวนี้ครับโคโค่ตัวละครแท้งที่สามารถ support เพื่อนได้แล้วก็ heal เพื่อนได้ครับ โคโค่จะมี buff Happiness ครับที่สามารถลด cooldown ให้เพื่อนได้ครับซึ่งก็ถือเป็นจุดดีของเจ้าตัวครับ โคโค่กับโมโม่เนี่ยล่าสุดได้อาวุธประจำตัวนะครับ ในโหมดส่งสำรวจนะครับซึ่งก็ทำให้ทั้งสองตัวนี้เก่งขึ้นเยอะเลยโมโม่เนี่ย damage แรงมากนะตอนนี้เพราะว่าอาวุธประจำตัวนางทำให้โมโม่ damage แม่งโคตร over เลยตอนนี้ครับ ส่วนโคโค่เนี่ย support เพื่อนได้ดีขึ้นเพราะว่าอาวุธประจำตัวครับมีล้าง debuff อะไรพวกนี้ช่วยเพื่อนระดับหนึ่งแหละ เซตนี้ไม่คุ้มที่จะกดนะครับไม่ว่าคุณจะขาดตัวอะไรก็ตามครับเพราะว่าตัวละครมันเก่ามากเลยแต่ละตัวครับดีสุดนี่คือโคโค่ซึ่งปัจจุบันโคโค่ก็ไม่ใช่ตัว heal ที่ ต้องมีขนาดนั้นนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนตัวโคโค่มันเก่งมากเพราะว่าไม่มีตัวเปรียบเทียบเยอะครับตอนนี้ตัวเปรียบเทียบมันเยอะมากเลยครับตอนนี้ เซต3อยากกดนะครับไม่ค่อยดี เซต4นะครับ Knight's Oath ครับมีไทรุออกุสกอเรียซิโมนานีเดียแล้วก็ทีดอนครับไทรุมาจากไหนก็ไม่รู้นะแปลกคนจริงๆเลยมาได้ไงเนี่ย เซตนี้เนี่ย ถ้าตัดทีดอนกับซิโมนาไปที่เหลือถือว่าโอเคนะครับต้องตัด2ตัวนี้ไปเพราะว่าตอนนี้2ตัวนี้มันค่อนข้างจะแย่ครับตอนนี้ครับ ทีดอนนะครับไม่มีใครอยากได้ลุงคนนี้ครับและต่อให้ Ascension Skill จะมานะครับมันก็แค่เฉพาะทางเท่านั้นนะครับคือ Ascension Skill เนี่ยทำให้ทีดอนยังดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะก็คือ มีการ alert เสร็จและสามารถทำให้อีกฝั่งติด stun ได้ครับถือว่าดูดีขึ้นระดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ได้ดูดีขนาดนั้นครับ นีเดียเป็นตัวละคร AOE ที่เก่งมากๆนะครับตอนนี้ นีเดียเนี่ยจะเก่งมากนะใน map ที่มีมอนเยอะๆครับถ้า map มอนเยอะๆในนีเดียอย่างเก่งนะครับเคลียร์มอนเร็วมากครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะตรงนี้ ยังดีนะครับนีเดียเนี่ยมีการเล่นเกี่ยวกับพวก dot ด้วยครับนางมีสามารถแปะ dot Frostbite ได้ครับทำให้สู้บอสระดับหนึ่งแต่ว่าก็เก่งสุดอยู่ดีใน map ประเภทที่มอนเยอะๆครับ ล่าสุดเนี่ยมีอิสลินเข้ามาช่วยเสริมด้วยนะครับทำให้คู่พี่น้องนีเดียกับอิสลินนะครับ combo กันได้ดีมากครับ ซิโบน่า ตัวนี้เนี่ยน่าสงสารมากตรงที่ว่าโดนแย่งงานไปรัวๆเลยครับตอนนี้ ซิโบน่านะครับมีจุดเด่นหลักๆ2อันนะครับก็คือเป็นตัวละคร speed เร็วทำน้ำเบรน้ำแข็งได้แล้วก็สามารถผลักศัตรูลงเหวได้ด้วยการที่ผลักน้ำแข็งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นจุดเด่นเจ้าหลักของเจ้าตัวเลยก็คือโล่กายภาพครับ ซิโบน่าเป็นตัวละครที่แปะโล่กายภาพหนามากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครที่แปะโล่กายภาพมันมีเยอะมากครับแล้วมันแทนที่ซิโบน่าได้หมดเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นอิสลินที่เพิ่ง คูณสุดแต่เสร็จไปในตู้ก่อนหน้านี้นะครับอิสลินสามารถแปะโล่กายภาพได้ครับ และแถมนะครับถ้าเกิดคุณทัน collab Dungeon เมชีนะครับคุณอาจจะมีกดฟารินไว้ด้วยนะครับฟารินเนี่ยเป็นตัวละครที่คิวและสามารถแปะโล่กายภาพได้ครับทำให้จุดเด่นหลักของซิโบน่ามันหายไปครับ จุดเด่นหลักที่เหลืออยู่ของซิโบน่าตอนนี้คือเป็นตัวละครทำพื้นน้ำแข็งครับซึ่งเปาๆไอพีซมันก็ทำได้ไงมันก็เลยดูไม่เด่นแล้วตอนนี้ครับ ซิโบน่าต้องรอ Essential Skill ครับผมได้ยินมาว่า Essential Skill ซิโบน่าจะทำให้โล่หนาขึ้นแล้วก็ จะมีแปะ dot Frostbite ด้วยครับต้องรอดูตอนนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยดี กอเรีย วินาทีแรกที่กอเรียเข้าเกมครับก็เป็นตัวละครที่แบกทีมเสมอมานะครับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกอเรียเนี่ยเสื่อมความนิยมไปเยอะนะครับเพราะว่าเรามีตัวละครเก่งๆอย่างเช่นอินนาคอเรียที่มาแห่ออร่าดีกว่ากอเรียนะครับ แต่ว่ากอเรียยังมีจุดยืนเสมอในทีมฝั่ง Union นะครับเพราะว่าเจ้าตัวมีออร่าฝั่ง Union แล้วก็เดี๋ยว skill ของกอเรียมาเนี่ยครับจะทำให้นางเนี่ยแห่ออร่าฝั่ง Union ได้ดีขึ้นครับกอเรียยังมีที่ยืนเสมอในทีมฝั่ง Union เสมอมาครับ แถมตอนนี้ฝั่ง Union มันเก่งเยอะเลยนะเพราะว่ามีคาเมลอตเอยอิสลินเอยครับโหดขึ้นเยอะเลยฝั่ง Union ตอนนี้ ออกุสอดีตตัวละคร damage ที่ดีที่สุดในเกมครับตอนนี้นี่อยู่อันดับไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าออกุสยังมีลูกเล่นที่ดีอยู่เสมอมาครับก็คือมี turn เสริมครับ damage เนี่ยอาจจะสู้ตัวยุคนี้หลายตัวไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าออกุสเนี่ยการที่มันมี turn เสริมเนี่ยมันทำให้ลูกเล่นของตัวละครตัวนี้มันมีเยอะขึ้นครับ อย่างเช่นคุณสามารถเอาผ่านเอาไปเดินอย่างอื่นได้หรือจะเอาไปทำ damage ตัวอื่นก็ทำได้เหมือนกันฮะ แถมตัวเนี้ย damage ค่อนข้างจะคงที่ด้วยก็คือมันเล่นง่ายเลยแหละระดับหนึ่งฮะ ไทรุหนึ่งในตัว heal ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับสามารถเพิ่ม speed ได้สามารถ buff สถานการณ์ได้ครับเป็นตัว heal ที่ดีเสมอมานะครับตัวนี้ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ในเซตที่4นะครับผมให้นีเดียกอเดียออกุสกับไทรุค่อนข้างดีนะครับส่วนอิซิโบนากับทีดอนค่อนข้างจะแย่ครับ เซตที่ 5 Unbound Will นะครับ Unbound Will เนี่ยตัวละครเกินครึ่งดีหมดเลยนะครับต้องบอกว่า5ใน 6 ตัวสิที่ดีหมดครับ ตัวละครที่แย่สุดในอันเซตนี้ครับคืออเล็กซี่ครับแย่แบบแย่มากๆอ่ะหาจุดยืนให้เจ้าตัวไม่ได้เลยครับใช้งานก็ใช้ยากมากๆด้วย พูดตรงๆนะครับอเล็กเซ่เนี่ยควรจะมี Ascension Skill เร็วๆนี้นะครับแต่ว่าไม่มีสักทีครับขนาดเซิร์ฟต้นฉบับมันก็ยังไม่มี Ascension Skill ครับอนาถมากตัวนี้ได้คือสวยโคตรๆเลยครับ สวยกว่าตัวละครทุกตัวที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้หมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันเล่นยากมากๆ ส่วนที่เหลือถือว่าดูดีครับอัฟลาเนี่ยเป็นตัวละคร Piercing Damage นะครับที่มีลูกเล่นในการเสก sleep อะไรพวกนี้ครับอัฟลาเนี่ยปวดมากนะในโหมด PVP ครับสามารถกระโดดเข้าไปกลางวงเสร็จแล้วก็เสก sleep ศัตรูทั้งหมดเลยครับ speed นางสูงมาก แถมถ้าเล่นในทีม Piercing Damage นะครับอัฟลาจะยิ่งโหดด้วยครับฟลาเวียเป็นตัวละคร heal สาย support นะครับซึ่งสามารถ support damage ได้ครับเพราะว่าเจ้าตัวมีการเสกดอกไม้มีพื้นดอกไม้เพื่อลด damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้ เป็นตัว heal ยุคนี้มากครับตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะตัวเนี้ย อากาธายังคงเป็นตัวละครสาย Piercing Damage ที่โหดเสมอมาครับเป็นตัวละครที่ skill เนี่ยเข้าใจง่ายๆแต่ว่ามันทรงพลังมากครับอากาธา Piercing Damage โหดมากนะตัวนี้ เอสตาตัว damage single target ที่โหดมากๆตัวหนึ่งครับและจะเก่งเป็นพิเศษถ้าเกิดสู้กับตัว damage เวทนะครับเอสตาเนี่ยถ้าสู้ตัว damage เวทนะครับ damage single target นางนี่สูงมากนะครับแล้วก็น่าจะสูงที่สุดในเกมแล้วแหละถ้าสู้กับตัว damage เวทนะครับตัวนี้ยังเก่งอยู่นะ ลูวาต้าตัว AOE damage เวทที่ผมพูดไปก่อนอันนี้ครับก็คือเบล่าเนี่ยมัน ไม่มีลูกเล่นอย่างอื่นนอกจากทำ damage ครับลูวาต้าคือตัวละครที่มีทั้ง damage แล้วก็มีลูกเล่นครับลูกเล่นของลูวาต้าคือการเสกพื้นไฟนะครับ DoT ในเกมนี้มันแรงมากนะครับการที่นางสามารถเสกพื้นไฟได้และสามารถเสก DoT ได้เนี่ยเลยทำให้ลูวาต้ามีลูกเล่นที่เยอะมากครับ เซตนี้ดีมากนะยกเว้นอเล็กเซ่ครับถ้าเกิดคุณสามารถตัดหัวอเล็กเซ่ออกไปได้นะครับที่เหลือถือว่าโอเคมากเลยนะ ถ้าได้อเล็กเซ่คือซวยครับและซวยที่สุดด้วยครับเพราะว่าผมมองนะว่าตัวละครที่ผมเคยบอกว่าซวยเนี่ยอย่างที่เหลือเนี่ย มันยังดูใช้ง่ายกว่าอเล็กเซ่ครับอเล็กเซ่ใช้ยากเกินไปอะ แล้วก็เซตสุดท้ายนะครับเซต Crimson Memory ครับประกอบไปด้วยตัวละคร Knight Crimson นะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยถ้ามองภาพรวมแบบถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีสักตัวในนี้นะครับเซตนี้น่ากดสุดครับเพราะว่า ตัวละครทั้ง6ตัวเลยเนี่ยเรียกว่าออกตัวไหนก็ถือว่าโอเคครับ ประเดิมมาด้วยลีล่าครับลีล่าเป็นตัวละครที่อ่อนสุดในตู้นี้นะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าดูดีอยู่ดีครับลีล่าเป็นตัวละครที่สามารถ support เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยการป้องกันครับไม่มี buff เพิ่มพลังป้องกันค่อนข้างจะโอเคครับแล้วก็มี buff รวมพลด้วยสามารถรวมตัวละครฝั่งเราให้อยู่ในกระจุกเดียวกันได้ครับ แล้วก็เจ้าตัวมีการโจมตีสาย alert ด้วย alert ของลีล่ากว้างมากๆนะครับปาดทีก็โหดด้วย แต่เนี่ยคืออ่อนสุดในกลุ่มนี้นะครับ ลาเวียร่างนอสตาเจียนะครับ ลาเวียนอสตาเจียนะครับยังคงเป็นตัวละคร AOE damage กายภาพที่โหดเสมอมาครับ เจ้าตัวมีลูกเล่นในการเพิ่ม turn ให้ตัวเองด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดตีเป้าหมายหมู่เสร็จเจ้าตัวสามารถได้ turn เสริมครับ ซึ่งการมี turn เสริมเนี่ยสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะครับ ลาเวียได้เก่งมากครับตรงจุดนี้ยังคงเป็นตัวละคร AOE กายภาพที่เก่งเสมอมานะครับ แล้วก็เจ้าตัวมี knockback ด้วยนะ จากการที่สามารถโจมตีปกติเสร็จ knockback ได้ครับ แถมพอโจมตีปกติเสร็จก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีปกติให้ knockback เสริมได้อีกรอบหนึ่งครับ เก่งเสมอมาครับ ตัวนี้ผมยังใช้อยู่นะตัวนี้ ซาเฟียพรอมิสตัวละครสาย support DPS อีกตัวหนึ่งครับ มีความสามารถในการบังคับให้เพื่อนร่วมทีมสามารถเดินไปตำแหน่งอื่นได้ สามารถบังคับให้เพื่อนร่วมทีมตีปกติเพิ่มได้ สามารถ heal ระดับหนึ่งได้ครับซาเฟียพอมิสจะเก่งตามเพื่อนร่วมทีมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมคุณเนี่ยเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับซาเฟียพอมิสจะยิ่งเก่งครับ เพราะว่า ยิ่งเพื่อนร่วมทีมคุณเป็นตัวละครสายตีกายภาพนะครับ แล้วก็ตีปกติด้วยนะซาเฟียพอมิสจะยิ่งเก่งนะครับ ตัวนี้จะเก่งตามเพื่อนร่วมทีมครับ ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมคุณเยอะเนี่ยตัวนี้ก็จะเก่งมากๆครับ โคเรตัวพ่อทำ piercing damage ครับ damage ของโคเรยังดีเสมอมาครับ แล้วก็กว้างเสมอมาด้วย AOE 6 ช่องเป็น piercing damage แถมแปะ dot โคตรแรงอีกต่างหาก เก่งเสมอมาครับตัวนี้ พามิน่าตัวละครแท้งกายภาพที่โหดมากตอนนี้ในเกมครับพลังป้องกันของพามิน่าเนี่ยพลังป้องกันกายภาพเนี่ยถือว่าสูงที่สุดในเกมนะครับเป็นฝันร้ายของตัวละครกายภาพทุกตัวนะครับตัวละครกายภาพทุกตัวจะไม่อยากเจอพามิน่านะครับเพราะว่านางหนามากแล้วพอสวนกลับทีเนี่ยมันดูดเลือดกันโหดมากด้วยพามิน่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวละครที่โคตรจะ auto ดีเลยครับเป็นตัวละครที่ no brain มากนะตอน auto เพราะว่า skill นางมันเข้าใจง่ายๆไง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับทิสตันครับตัวละคร damage ที่ over มากๆแล้วก็ยังมีลูกเล่นที่ดีเสมอมาครับนั่นก็คือโหมดข้างครับโหมด Crimson Fury ของทิสตันครับ ทิสตันเนี่ยเป็นตัวละคร damage ที่แรงมากๆไม่พอนะครับเจ้าตัวมีโหมด Crimson Fury ที่ถ้าเกิดเปิดโหมดเสร็จนะครับ ทิสตันนะครับจะเข้าสู่สถานะอมตะครับซึ่งการที่มันเป็นอมตะเนี่ยทำให้เราสามารถปล่อยทิสตันไปทำอะไรก็ตามสบายครับทิสตันจะไม่มีวันตายครับไม่ต้อง heal มันไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยจะปล่อยให้มันไปยืนอยู่คนเดียวก็ทำได้ครับ ทิสตันเลยมีจุดเด่นตรงจุดนี้ครับอมตะของมันเนี่ยแหละสามารถใช้เป็นไม้การชนมอนได้ครับเวลาเจอมอนโหดๆมากเนี่ยทิสตันเนี่ยคือเปิดโหมดเสร็จก็คือยืนประจันหน้ามอนเลยครับไม่ต้องแคร์ว่ามันจะตายเมื่อไหร่ครับ ส่วนเราก็ไปทำอย่างอื่นครับอันนี้เป็นจุดดีของทิสตันนะ damage ก็ยังคงเป็น top tier เสมอมาครับ อ่ะและนี่คือทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดให้ผมนับนะครับเซตที่ดีที่สุดเนี่ยถ้ามองในแง่ภาพรวมนะครับก็คือเซตที่1 Dawn of Iria กับเซตที่6ครับเซตที่6เนี่ยตัวละครที่แชร์ rate กันเนี่ยค่อนข้างจะโอเคครับได้ตัวไหนก็ยังถือว่าเก่งยังได้ใช้งานอยู่ครับส่วนเซตที่1นะครับแจ็คพอตแตกจะเป็นอีเลน่าออฟคอเรียครับเป็นตัวละครที่เก่งสุดในเกมครับส่วนรุดฟิกกับไอซาก็ถือเป็นรางวัลใหญ่ครับที่ดีมากๆเหมือนกันครับ อีเลน่ากับซาเฟียเนี่ยถือว่ารางวัลปกตินะก็ถือว่าโอเคครับแต่ดาเลียนนี่คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่หน่อยครับ ส่วนอีกอันนึงที่ดีก็คือ Unbound Will ครับอเล็กเซ่เป็น <laughs> แกะดำในหมู่นี้มากครับ ตัวละครตัวอื่นมันเก่งหมดเลยนะอเล็กเซ่นี่คือได้มาคือซวยครับ ที่เหลือเนี่ยโอเคครับ ความจริงอ่ะถ้าเกิดมันเปลี่ยนอเล็กเซ่เป็นริโก้นะครับโอ้โหเซตนี้จะโคตรคุ้มเลยครับเพราะตัวละครมันเก่งมากครับทุกตัวเลย ก็มี1 5 6นะครับที่ผมมองว่าดีครับ ส่วน2 3 4ไม่ดีครับ ตรงที่ว่า4เนี่ยจริงอยู่นะที่4ถ้ามองในแง่ตัวละครที่ใช้งานนะครับไอ้4ใน2มันถือว่าใช้งานนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นอยู่แล้วครับ ดีสุดในเซตที่4คือไทรูครับ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ตัวฮิวตัวอื่นมันก็ทำหน้าที่ได้โอเคระดับหนึ่งแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องกดไทรูก็ได้ครับ ส่วนออกุสกอเรียกับดีเดียนะครับ มันจะต้อง พึ่งทีมระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ damage เจ้าตัวไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็คือตัวมันเก่าแล้วแหละดีเดียได้ถือดีเดียได้ใหม่สุดนะ ถ้าเกิดมีอิสรินด้วยเนี่ยดีเดียจะยิ่งเก่งครับ แต่ว่ามันก็ยังยุ่งยากอยู่ดีครับ ส่วนซีโมน่ากับทีดอนนี่ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่มีจุดยืนตอนนี้นะครับ ส่วนเซต3นี่ตัดทิ้งไปเลยครับ เพราะว่าตัวละครเก่าหมดเลยครับ เก่ามากอะ่ะ แบบตู้รวมคนเก่าหรือไงวะเนี่ย มันเก่ามากเลยตู้นี้ ส่วนเซตที่2นะครับ ตัวละครดีมีอยู่ครับ แต่ว่าตัวละครที่มันไม่ค่อยดีมีเยอะกว่าครับ อัตราส่วนมันเยอะกว่าก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ เพราะงั้นถ้าจะเลือกเนี่ย ถ้าเกิดมองภาพรวมคือ1กับ5กับ6นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ผมแค่มาแชร์มุมมองผมเฉยๆนะครับ สำหรับคนที่จะกดก็อย่างที่บอกครับ ให้เช็คดีๆนะครับ ว่าคุณขาดตัวละครตัวอะไรและอยู่ในเซตไหนนะครับ แล้วคุณชั่งน้ำหนักในใจนะครับ ว่าตัวละครที่อยู่ในเซต1เนี่ย คุณมีตัวละครที่ไม่ต้องการเยอะกว่าตัวละครที่คุณต้องการไหมและถ้าเกิดสมมติคุณกดได้ตัวละครที่ไม่ต้องการเนี่ยคุณจะถือว่าคุ้มไหมนะครับให้ชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับตรงจุดนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ